ได้ไหมว่าคริสตจักรของเราเนี่ยสมาชิกสมทบกับสมาชิกสมบูรณ์สำรองเนี่ยมันมีเท่าไหร่เพราะว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่ามันชื่อของแต่ละคนเนี่ยที่จะในประกาศได้ถึงขนาดไหน ถ้า
อืม
คนที่ออกมาชัดเจนเนี่ยอาจจะได้ผู้สามเดือนก็ได้เนาะว่าแต่ละที่จะในตั้งแต่
แสงสว่างทำรีบๆทำด้วยอย่า
ในผู้คนเนี่ยก็ได้รู้เลยว่าทำงานเป็นยังไงบ้าง
ต้องทำด้วยนะไม่อยากให้เขา
อะไรเงี้ยคือว่ามันเชื่อแต่ละที่จะใน
กดหัวใช้อย่างเดียว
ประกาศเนี่ยได้ผลขนาดไหน
เขาเรียกว่า ฉลาด
อืมขอบคุณครับดีมากเนาะเป็นหน้าที่ของศิษยาภิบาลที่จะต้องทำรวบรวมข้อมูลนะครับ เชิญครับอาจารย์
โอเคนะครับ ตอนนี้เราพยายามจะทำทะเบียนสมาชิกเราก็จะรู้นะครับ แล้วก็พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าอาจารย์จะจับผิดว่ามาโบสถ์ไม่มาโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่บ้านสันติสุขนี่เราก็ทำกรรมการมา2-3 รอบแล้วว่าเราจะทำทะเบียนสมาชิกเพื่อเราจะรู้ว่าโอ้หลายอย่างเลยครับว่าเกิดที่ไหนมาจากไหนไปเมืองไทยเราติดตามยังไงว่าเราจะไปเยี่ยมกันอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สมทบสำรองและสมบูรณ์เนี่ยยังไงนะครับ ก็ทำทะเบียนสมาชิกดีที่สุดจนกว่าเราจะรู้ แล้วเราประกาศปีนี้มีคนรับสมมาเท่าไหร่เราจะรู้เลย นะครับรู้เลยก็จะเป็นห่วงตรงนั้นเลย ถ้ามีทะเบียนทุกบ้านนะครับ จะดีมากเหมือนเรามีทะเบียนบ้าน เราจะทำทะเบียนบ้านของเราเอง
โอเคก็
ก็ทำอยู่ครับ
ขอบคุณครับแต่ละบ้านก็จะใช้แบบฟอร์มเดียวกันนะครับแล้วก็ในที่ประชุมของผู้รับใช้เราก็จะคุยกันเนาะในเรื่องของ ทะเบียนสมาชิกในแต่ละบ้านนะครับ
有没有付钱的？
เพื่อเราจะได้มีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ยืนยันได้ว่ามีคนเข้ามาเท่าไหร่กลับไปเท่าไหร่อยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีรับช่วยเท่าไหร่ในต่อปี
付钱吗？钱拿，妈妈钱，拿เอาตังค์
โอเคพี่น้องมีคำถามอะไรอีกไหมครับเชิญครับ
ขอถาม ซ้อนกับคำถามที่พี่เขาถามเมื่อกี้นะครับว่าทำไมศูนย์เพื่อนไทย ไม่ ใช้ชื่อว่าคริสตจักรเหมือนคริสตจักรทั่วไปที่ประกาศเรื่องของพระเจ้า เหตุผลขอเหตุผล
เหตุผลเนาะ คือเหตุผลที่เราใช้คำว่าโอเคอาจารย์อธิบาย
เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะศูนย์เพื่อนไทยเหมือนอาจารย์นิกรบอกศูนย์เพื่อนไทยเป็นองค์กรของเอกชนเพียงแต่ว่าไอ้คนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยมันมาทำงานในศูนย์นี้ดังนั้นเมื่อมันมาทำงานในศูนย์นี้มันเป็นคริสเตียนมันก็เลยนมัสการเมื่อนมัสการหรือว่าจัดกิจกรรมเนี่ยก็เลยมีพี่น้องคนนอกเข้ามาร่วมแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ศูนย์เพื่อนไทยเนี่ยก็เลยเป็นองค์การเอกชนเนี่ยก็มาช่วยเหลือคนไทยอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วในคุกบ้างในตรงนั้นตรงนี้บ้างเพียงแต่ว่าคนที่ทำงานในศูนย์เพื่อนไทยเนี่ยเขาเป็นคริสเตียนเหมือนกับคริสเตียนเป็นนายกอย่างเงี้ยพอวันอาทิตย์เขาก็ไปนมัสการอย่างเงี้ยแต่ใครอยากจะไปกับนายกก็ไปได้นะเขาไม่ได้ผิด ถูกไหม เช่นเดียวกันคือ มันเป็นของเป็นเราตั้งเพื่อที่มันจะให้เข้ากับคนทั่วไปก็คือว่าเป็นศูนย์เพื่อนไทยนะครับแล้วก็แต่ถ้าเราจะเอาว่าคริสตจักรโดยตรงเลยปุ๊บเนี่ยมันอาจจะแคบเกินไปอีกแต่นั้นมันเป็นองค์กรที่ทำงานกับคนทั่วไปด้วยเราก็เลยตั้งเป็นอย่างบ้าน สมมุติบ้านเรานะเขาเรียกว่ามูลนิธิบ้านนกขมิ้น ที่จริงแล้วมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเนี่ยเป็นของคริสเตียน คนที่บริหารนั่นแหละเป็นคริสเตียนเห็นไหมครับแต่ชื่อมันเนี่ยคนทำงานทั่วไป ขณะเดียวกันไอ้คนที่ทำงานในตรงนั้นน่ะเขาเป็นคริสเตียนเขาก็เลยทำกิจกรรมเกี่ยวกับคริสเตียนเนี่ยก็เลยชวนเพื่อนๆว่าใครอยากจะมาก็มา ขณะเดียวกันเนี่ยศูนย์เพื่อนไทยกำลังทำแบบนั้น เช่น มูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยเนี่ยหรือว่าสุพนิมิตทั่วโลกนะ World Vision นะ เป็นองค์กรหรือว่าเป็นมูลนิธิที่ทำงานเอกชนเกี่ยวกับคนทั่วโลกแต่คนที่ทำงานข้างในเป็นคริสเตียน แต่ว่าเมื่อเขาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยนะเขาไม่ได้เขียนว่าคริสตจักรถูกไหมรู้กันเพียงแต่ว่าขณะเดียวกันงานของเขาเนี่ยเขาก็จะทำไปเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยอาจารย์หนาวเนี่ยจะบอกพี่น้องเลยนะว่าคริสตจักรบ้านไทยสันฉงเนี่ยหรือว่าบ้านไทยสันฉงผมมีสองชื่อนะ ถ้าคนทั่วไปจะรู้แนะนำบ้านไทยสันฉงก็คือสอนดนตรีสอนอะไรช่วยเหลือทุกอย่างแต่คริสตจักรเนี่ยจะรู้จักว่าคริสตจักรบ้านไทยสันฉง วันนี้ผมก็จะแนะนำพี่น้องว่าขณะเดียวกันผมมาทำงานกับแรงงานไทย ผมเป็นคริสเตียนผมก็เลยทำกิจกรรมในวันอาทิตย์ถ้าพี่น้องอยากสนใจอยากร่วมก็มาได้ถ้าไม่อยากร่วมวันอาทิตย์ท่านมาวันเสาร์ก็ได้ อยากจะเรียนดนตรีวันเสาร์ก็มาเนี่ยเราจะพยายามจะสื่อไปแบบนี้เหตุที่คำถามพี่น้องว่าทำไมไม่ตั้งเป็นคริสเตียนเลยคริสตจักรเลยเพราะเราไม่ใช่เป็นคริสเตียนอย่างเดียวหรือว่าคริสตจักรอย่างเดียวเรากว้างเพื่อที่จะทำงานกับทุกคนให้ทั่วถึงเข้าใจยังครับถ้าไม่เข้าใจถามทำไม
ครับ เข้าใจแล้วนะ มีไหมครับมีคำถามไหม นะ
ถามได้ไหม
มีไหมครับ ถ้าไม่มีหลายคนก็บอกว่าหิวข้าวแล้ว นะครับ <laughs> มีคำถามหนึ่ง
มีคนกล้าถาม
เราก็ไม่มีจุดยืนใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าเราเชื่อในพระเจ้า จุดยืนของเราคือคริสตจักร นี่เราจะว่ายังไงครับอาจารย์
ก็จุดยืนคำว่าจุดยืนนี่ขึ้นอยู่ที่มุมมองของเรานะครับว่าเรามอง จุดไหนนะครับถึงแม้ว่าเราเป็นองค์กรเราก็มีจุดยืนเพราะองค์กรของเราเป็นองค์กรคริสเตียนศูนย์เพื่อนไทยเนี่ยเป็นองค์กรคริสเตียนเรามีจุดยืนตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่คำว่าคริสตจักร ที่เราเหตุที่เราไม่ใช้คริสตจักรเพราะว่า เวลาพี่น้องคนไทยมาเนี่ยถ้าคริสตจักรอาจจะไม่เข้าใจ และความผูกพันอาจจะ กว้างกว่าใช่ไหมครับหรือการอยู่ร่วมกันจะกว้างกว่าแต่ถ้าใช้คำว่าบ้านเนี่ยพี่น้องเป็นยังไงครับ บ้านมีความรู้สึกเป็นยังไง อบอุ่นใช่ไหมครับใกล้ชิดสนิทสนมมีอะไรก็พูดคุยกันได้ นะครับแต่คริสตจักรเนี่ยก็คือจะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามีจุดยืนอยู่ในความเชื่อของเรานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ในขณะเดียวกันเราสามารถใช้ ดุลยพินิจหรือวิธีเพื่อจะนำคนอื่นมาที่บ้านของเราได้ เนาะเป็นการดึงดูด แม่เหล็กที่จะดูดเขานะครับแต่บ้านแต่ละบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าจะดูดกี่คนเข้ามา <laughs> อย่างน้อยก็มีคนสองคนที่ยืนอยู่ที่นี่ก็โดนบ้านดูดเข้ามาแล้วนะครับขอบคุณพระเจ้า มีไหมครับมีคำถามอะไรอีก ไม่มี เชิญครับอธิษฐานด้วยกันขอเชิญอาจารย์ปรีดาครับ อธิษฐานเผื่ออาหารแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ครับ
นะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับพระเจ้าพระบิดาขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้ามีโอกาสที่ดีมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้อง รับใช้ชวนพี่น้องสมาชิกเห็นความรักความผูกพันเห็นความเอาใจใส่พี่น้องที่สนใจงานภารกิจของพระเจ้าในศูนย์เพื่อไทยในบ้านต่างๆพระองค์เจ้าข้าทำให้รู้ว่าแต่ละชื่อแต่ละความหมายนั้นก็สำคัญที่สุดก็คือการกระทำและชีวิตสำแดงออกสำหรับพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเพิ่มพูนความรักที่ทั้งหลายจะรักซึ่งกันและกันเพื่อคนทั้งหลายจะเห็นว่าทั้งหลายเป็นลูกของพระองค์เป็นบุตรของพระองค์และเป็นเหตุให้เขาได้รับความรอดผ่านทางชีวิตของศูนย์เพื่อไทยทุกคนด้วยพระองค์เจ้าข้าขอบคุณและสรรเสริญพระองค์สำหรับอาหาร